ครับ
ครับคุณครูทุกท่านครับวันนี้ผมครูพีนะครับจะมาอยู่ในช่วงของการแชร์ลิงนะครับ สิ่งดีๆในการสอนเด็กนะครับชื่ออะไรบอกกล้องหน่อยครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องนาย อายุ7 ขวบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการจำข้อพระคัมภีร์ง่ายๆครับ
ครับ
แบบใช้ท่าทางครับ
ครับงั้นน้องนายเนี่ยก็เมื่อสักครู่นะฮะผมก็ได้สอนเขาในการท่องข้อพระคัมภีร์นะครับในการจำข้อพระคัมภีร์อย่างง่ายๆนะฮะงั้นเทคนิคนี้คุณครูสามารถนำไปใช้ได้นะครับด้วยการ ใส่ท่าทางเข้าไปนะครับแล้วก็เพื่อทำให้เด็กนั้นมีความสนุกสนานนะครับกับการท่องข้อพระคัมภีร์ด้วยนะพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับเราจะอ่านก่อนดีไหม
ครับ
อ่านก่อนนะฮะมัทธิว
มัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 41 ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนแอ
ครับตอนแรกน้องนายเนี่ยอ่านข้อนี้จำได้ไหมตอนแรก
จำได้ครับ
มันยากไหมตอนแรกจำอย่างเดียว
ไม่ยากครับ
ยังไม่ยากไม่ยาวแต่พอใส่ท่าทางเข้าไปยิ่งจำง่ายไหมครับ
จะจำง่ายครับ
อันนี้เราจะมีท่าทางนะครับโดยการที่ว่าอาจจะให้เด็กกำหนดเองนะฮะหรือว่าเรากำหนดด้วยแต่ส่วนหนึ่งเราจะกำหนดให้ก่อนนะครับด้วยการที่เราจะแบ่งเป็นช่วงเป็นตอนในมัทธิว 26 ข้อ 41 นะครับท่านทั้งหลายอันนี้จะแบ่งตอนหนึ่ง จงเฝ้าระวังก็แบ่งตอนนะฮะและอธิษฐาน เพื่อท่านจะไม่ต้อง ถูกทดลอง แบ่งเป็นช่วงๆนี้นะฮะจิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง นะครับนั้นเราแบ่งช่วงๆนะครับเราจะแบ่งเป็นช่วงก่อนช่วงแรกก่อนท่านทั้งหลายทำท่าไงครับ
ท่านทั้งหลายนี่แบบนี้ครับ
ท่านทั้งหลายนะครับชี้ไปข้างหน้านะฮะจงเฝ้าระวัง
ท่านทั้งหลาย ดูเฝ้าระวังก็มองอย่างนี้ครับ
และอธิษฐาน
และอธิษฐาน
เพื่อท่านจะไม่ต้อง
เพื่อท่านจะไม่ต้อง
ถูกทดลอง
ถูกทดลอง
จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง
จิตวิญ ญาณและพร้อมแล้วก็จริง
พร้อมแล้วก็จริง แต่กายยัง
กายยังอ่อนแอ
นะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดู ชุดเต็มเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ
ครับ
มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 41
ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ถูกทดลอง จิตใจพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนแอ
เอเมน ขอบคุณครับสำหรับเทคนิคในการสอนเด็กในการจำนะครับข้อพระคัมภีร์ไม่ว่าจะยาวแค่ไหนคุณครูก็สามารถสอนให้เด็กจำจากท่าทางได้ด้วยการคิดท่าทางที่สอดคล้องกับ ตัวข้อพระคัมภีร์นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ